ฉันชอบสาวแล้วมาเว้าติดจบ
Lagi. La ilaha illallah.
อ้าวใคร
แม้แต่บุหรี่ผมยังไม่สูบ ผมเต็มใจที่จะมา แต่อยากบอกทุกคนนะครับว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ไม่ได้ ไม่ได้ยุ่งกับยาเสพติดไม่ใช่ว่าเป็นคนดีนะครับ มีอีกหลายๆอย่าง ที่ทำให้ไม่ดีครับอย่างเช่นกับแม่ แต่ที่สำคัญที่สุด ผม ติดพนันบอลนะครับ แต่ท่านที่รู้ ได้มีตัวอย่างแล้ว ว่า การพนัน ไม่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดี และผมก็มีตัว และผมก็มีตัวอย่างแล้ว ก็คือพ่อผมที่ติดกับพนันบอล ที่ยังวัยรุ่นอยู่ แล้วก็พี่มี่ ผมมีพี่ ทั้งหมดครอบครัวผมมีแปดคนทั้งหมดผมเป็นคนสุดท้อง ส่วนมาก ที่พี่ผม ได้เป็นคนดี ได้จบ ได้เรียนจบ ได้เป็น มีคนหนึ่งเป็นผอ.เป็นครู และมีอีกคนมีอีกคนที่ผม เป็นคนที่ไม่ดีไม่ได้เรียน และวันนี้ ต้องขอบคุณท่านนายอำเภออย่างมาก และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่จัดโครงการนี้ และต้องขอบคุณ เป็นอย่างยิ่งที่ผู้ใหญ่ ที่ชื่อ ตะกิยะ สาและที่พาผมมาที่นี่ แต่ท่านไม่ได้อยู่ที่นี่ท่านยังไม่ได้มา ผมอยากบอก ที่สำคัญที่สุดผมอยากบอกว่า ผมรักแม่ แล้วก็ทำให้ดีกับแม่หลายๆอย่าง เช่นรักก็กับแม่นะ ที่แม่ ได้เตือนผมได้ด่าผมแต่ผม ได้กระ กระคำพูดของแม่นะที่ตัด
ท่านหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงาน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะทีมวิทยากร ท่านผู้เกียรติ น้องๆเยาวชน ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจที่ได้มาพบกับพวกท่านอีกครั้งหนึ่ง ดูจากใบหน้าดูจากความรู้สึก ดูจากตัวแทนของท่านที่ได้สะท้อนชีวิตว่า ได้ ทำผิดพลาดไป แล้วก็ สัญญา ให้คำมั่นกับผู้ใหญ่ทั้งหลายว่าจะกลับไปปรับปรุงแก้ไข ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่คนเราเมื่อ ทราบว่าตัวเองเคยผิดพลาดเคยกระทำความผิด มีความกล้าหาญ มีความ กล้าที่จะสารภาพว่าตัวเองเคยผิดพลาดอะไร แล้วจะนำไปปรับปรุงแก้ไข นี่เป็นเรื่องที่น่ายกย่องชมเชย ในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ย คนที่ผิด มักจะปฏิเสธมักจะไม่ยอมรับว่าตัวเองได้กระทำความผิดอะไรบ้างก็เลยมีปัญหาแต่น้องๆของพวกเรา หลังจากได้มา อบรม ได้มาพบปะพูดคุยกับ เพื่อนๆกับทีมวิทยากรที่ได้ให้ข้อคิดต่างๆพวกเราได้สำนึกในสิ่งที่ได้กระทำผิดพลาดแล้วก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีดังนั้นขอให้น้องกลับไป ได้นำความรู้สึกดีๆในวันนี้และตลอดเวลาที่ท่าน เข้ารับการฝึกอบรม รวมถึงข้อคิด ความรู้ต่างๆที่ได้ นำกลับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการที่จะดูแลตัวเองยังไง ให้มี คุณภาพให้มีความสุข ซึ่งปัญหาทั้งยาเสพติดทั้งอบายมุข ทั้ง เรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายขอให้น้องได้ เลิกเลิกไม่ได้วันนี้ก็ต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนความเข้มแข็งในการที่จะฝ่าฟันเอาชนะไปให้ได้คิดว่าทุกคนทำได้ แล้วก็นอกจากดูแลตัวเองแล้วอยากฝากคุณพ่อคุณแม่หมู่บ้านชุมชนอยู่ในมือของพวกเราขอให้พวกเรา ได้กลับไปทำหน้าที่ ของพวกเราอย่างเต็มภาคภูมิ ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในส่วนหนึ่งของครอบครัว ในโอกาสนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ บรรดาท่านหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะทีมวิทยากรเจ้าที่ทุกฝ่าย ท่านผู้มีเกียรติตลอดจนถึงน้องๆเยาวชนที่เคารพรักทุกท่านที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมและสนับสนุน กิจกรรมในวันนี้ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งอบตทุกแห่งในการดำเนินการจึงขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วย
กรทีมผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทีมงานของเราทั้งหมดในวันนี้นะครับเป็น
ขอให้น้องๆเข้าไปหาผู้ใหญ่ใจดีของพวกเราและรับซองจากผู้ใหญ่ใจดีคนละหนึ่งซองเท่านั้นเมื่อพวกเราได้รับครบแล้ว แกะหัวใจดวงน้อยๆซึ่งเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ใจดี และจะมีข้อความให้พวกเราได้ระลึกถึงเสมอว่าเมื่อไรก็ตามที่เราพบเจอปัญหาผู้ใหญ่ใจดีของพวกเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเราเสมอพร้อมๆกับเพลงนี้ครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ อ้าว อ้าวเอวอ้าวข้อความนี้บอกว่าคนทางเดิมที่มีความงาม ถ้าจนร้านพ้นไปฉันคงเธอ ฉันยังพร้อมช่วยเธอ